โอ้เข้ามาแล้วนะครับ
มันจะรอบละ
อ่ะแค่นี้เหรอ
ที
เฮ้ยแค่นี้
มันดูยังไงอ่ะ
What?
ดูจากแรงดึงดูด
อะไรเล่นเกมเฉย ไปไหนกันน่ะ อ้วกนะ อ้วกนะ บุรินเอาเร็ว
เร็ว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  ลอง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 
ครั้งหนึ่งบุรินครั้งหนึ่งเดี๋ยวเขาตามไป
มันต้องชั่งน้ำหนัก
เดี๋ยวจะใช้อะไร
เดี๋ยวจะใช้
เดี๋ยวจะใช้
เล่นอะไรนะ
เอามาเอาที่ทางนั้นมันเข้าได้จริงเหรอครับอาจารย์
หรอมุนด้วยเหรอ ได้ถ่ายอะไรเนี่ย
ใช่เหรอ เฮ้ยเรามาดู ยานอวกาศ ไออันนี้เขาเรียกว่าดาวเทียมนะครับ เพราะดาวจริงมันจะมีแสงเขียว
โอเค โอเคใช่ครับผม อันนี้คือดาวเทียม
อันนี้ดาวจริงครับดาวจริงจะมีแบบอย่างนี้ครับถ้าดาวเทียมเป็นอย่างนี้ครับดาวเทียม
ใช่
ดาวเทียม อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
แต่เรา
แต่ถ้าเป็นดีเซลเอาไว้เติมรถ
วายไม่ใช่
ไม่ใช่ อุ้ย มียานอวกาศสปุตนิกด้วยอ่ะ
ฮะ
เนี่ยสปุตนิกเนี่ยใช่ไหมวะ
อะไรซูปิดูอะไรนะ
เออใช่สกูบี้ดูท็อปเซิร์ฟไม่ใช่
ใช่ <laughs>
เหล่าซอนะครับเนี่ย เหล่าซอ
เฮ้ย ยังมีลิงอะไรด้วยดูดิ
ตอนที่น้องเขาบอกไป ตอนนั้นน่ะน้องเขาได้กล่าวไว้ว่า
แต่เป็นดู เออ
มีบทความหนึ่งที่น้องเขากล่าวไว้ว่าซึ้งมากเลยครับน้องเขากล่าวว่า
อ่ะฮะ อ่า โอ้โหถือว่าเป็นบทความที่ดี ใช
ผม่พูดมาแล้วน้ำตาจะไหล
ถือว่า เที่ยอ๋อซึ้งเหรอครับ
พูดไม่ได้ใช่พี่ผม ไม่ผมพูดอะไรอ่ะ
<laughs> ดูหน้าดิมึง
คือ น้องเขาไปแล้วน้องเขาไม่ได้กลับนะครับอันนี้ก็คือเป็น
เจอ โอ้มันเศร้าจัดเลยอะ
ส่งขึ้นไปก่อนที่มนุษย์โลกจะขึ้นไปนะครับ
ใช่
ว่าสามารถอยู่ใน ปลุกได้หรือเปล่า
อ่า
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ก็จะเป็นมันซูมอ๋อไม่ซูมนะเอายืดเอาเนี่ย
เหมือนผมไหม เอาจริงเหมือนนะ
เอ็ด
หมายถึงอันเนี้ย
ไม่ <laughs> อะไรอะ <laughs> อุ้ยใครเขียนสูตรอะ square root อะดูดิข้างบนอะ แล้วมีสูตรด้วย
ไออียกกำลังสองอ่ะเซอร์ไอแซคนิวตันไม่ใช่ดิไอน์สไตน์
เย็ด ใช่ เออ ฮิวโก้อะไรอะเซอร์ไกโคโล
ไกอาอะไรอะ
ใช่ โคโลนอะโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์
โอ้ยขอนี่เองนะครับ จริงๆเขาเป็นพนักงานของผมนะที่ผมจ้างเมื่อตอนปี 2469 ผมจ้างเขามาทำงาน
หรอ
ใช่ครับ
จ้างเหรอ
ใช่ผมจ้างครับผมจ้าง
<laughs> เบรก 2469อ่ะ2469จ้าง
เฮ้ย ในยุคนั้นผมใช้แบบธุรกิจนะผมยังไม่เกิด
อ๋อยังไม่เกิดเลยเหรอ
ตามมาดูนี่ครับมาอ่านเกม
ได้ ได้ ได้
ยังไงวะ7 วัน
คืออะไรอ่ะเนี่ย
รอ
mission Apollo 11เขาว่างี้ How to play อ่ะ เนี่ยเขาบอกว่าผู้เล่นจะต้องกดปุ่มleft off ไหนอ่ะ
ออฟตรงไหนอ่ะ
<laughs> left off อ่ะแล้วกูไม่เห็นสักตัวเลย left off อยู่ไหนวะ
How อ่ะ
หรือมันอยู่ข้างๆเหรอ เนี่ยวิธีเล่นนะเขาบอกอยู่ ปล่อยจรวดให้ทันตามเวลานับถอยหลังขั้นตอนที่สอง ปลดชิ้นส่วนของถังเชื้อเพลิงวะ อ๋อ take off เหรอ
ทำไมอ่ะ
มันต้อง mission หนึ่งเออ step one อะ
ถ่ายงานไว้
แล้ว
ฮะ
อันนี้เล่นไงอ่ะ
อะไร
น้องเขาไปตอบอ่ะ น้องครับอันนี้เล่นไงครับพี่เล่นไม่เป็นอ่ะ น้องเคยเล่นป่ะ พี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
โอ้ยมึงก็ตีน้องคุณนะมึงนี่
อยากเล่นเหรอ เนี่ยมันบอกว่า
หนึ่งครั้ง
มันกด ไม่ได้เลย
left off อ่ะ left off ไหนอ่ะ left off ไหนนั่น
อันนี้ลองดู
นี่ขั้นตอนมันอ่านดิเพื่อน
ดิ
ใช่เนี่ย
ปล่อยจะหนึ่งทำตาม
นู่น
เวลาที่นับถอยหลัง
ใช่เออ
ไม่อันนี้มันภาษาอังกฤษ
เอาภาษาอังกฤษเราไปเก่งซะ
<laughs> มัน ไม่
สอง
แล้ว
ได้
กด ชิ้นส่วนของ
แล้วไปเวเก่งแล้วด้วยไง
เราไปเก่งซะแล้วอ่ะ
เอ้ยไม่ขึ้นแฮะ
กดไม่ได้อะพี่
กดไม่ออกเฮีย
เออ
ไม่ช่วย
ไม่ขึ้น
ไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ
เขาบอกว่า left off อ่ะ
หรือว่ามันต้องกด
left off ไหนล่ะ นี่เหรอไอ้ตรงไอ้นี่เหรอ
ไม่รู้
ไปไหม
แต่มันก็มีไอ้นี่นะแต่แบบว่า กดไม่ได้ เราต้องวาดรูปไปวะ
เอาอย่างซี่นะ กระยามันเสียไป กระยามันเสีย
ไอ้ที่แรกอะมันกดได้นะไอ้กลุ่มของแต่งอะมันกดอะ
เอาเหรอ
เออแล้วมันก็ขึ้นนะเนี่ย
จุดหมายเลขศูนย์นี่นับ
หาคำตอบเด้อถูกลองไปเด้อ
เหรอ ต้องหาด้วยเหรอ
รู้หรือไม่ประกรณ์เกิดวันที่เท่าไหร่
ว้าย
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ครับผมไปเลยครับ
ไม่ได้กดหนก ไม่ได้กดหนก ท็อปอาร์มสตรอง เอาไฟแช็กมาจุดดินติดมาเลย จุดติดเลย
โอ้ยไม่ไปแล้วได้ไหมเรียน
ฮะ
ไม่อยากไปแล้ว
ใช่ แม่งนอนน้อยอะดิ
แอโรบีอ่ะ บอกแน่หน่อย นั่งตรงปลายยอดที่ไป ไปแล้วมันไม่กลับมาดิพี่มันไปเลย
ใช่
ไปไม่ถึงด้วยถ้าพี่อยากกลับมาพี่ไปลำข้างล่าง อันนั้นมันลำแรกๆไอ้พวกนั้นมันไปแล้วไม่กลับ อพอลโล 11
กลับกล้องได้ปะ เอาไม่ใช่กลับกล้องไงอะ
ไม่มีปะ
ไอ
ไม่มี ลำนี้ปะเนี่ย เนี่ย อันนี้คือ วัยรุ่นอเมริกานะครับ
ใช่วัยรุ่นในนี่
ก็ได้ไงนิวอาร์มสตรองปะ อันนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม น่าจะใช่ครับพี่หน้าคุ้นอยู่ เฮ้ย
เดี๋ยว
ฟันร้อนนิดนึงไม่เป็นไรนะครับอันนี้ขึ้นอวกาศได้อยู่ฟันไม่เกี่ยว ไม่เป็นไรนะครับ ไหว ไหว ไหวพี่ไหว
ไหวครับ
ไอ้เจมส์มานั่งตรงกลางนี้
แม่งหลุด
ไอ้เจมส์โคตรกลมกลืนเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยมาครบเลย แต่จรวดไม่น่าขึ้นหนักเกิน
เอา เมื่อกี้ยังคุยกันดีๆอยู่เลย
เฮ้ยได้เล่นแล้วว่ะท็อป เฮ้ย ได้เล่นแล้ว
จบนิดนึง สวัสดีครับเชิญเลย
ไม่เขาบอกอายุ2 ปีขึ้นไป
ขึ้นได้ขึ้นได้ครับขึ้นได้ขึ้นได้
ใช่
ชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนัก
ไหวชิวท็อป
ไม่ต้องถอดลุกเอา
ไหวชิวนี่ไงได้
ได้ขึ้น
เดี๋ยวเอาของออกจากกระเป๋ากางเกง
อ่ะ อะไร
กูยังไม่ถึง
ไม่ถึงอะไรเขาบอก12 ถึง 45อ๋อ เอาแล้วครับไปแล้ว เคสตัวอย่างอยู่นี่ครับ ตายแล้วเดี๋ยวบอกเลยว่า อันนั้นอะท็อป ท็อปช่วยด้วยท็อป <laughs> กลัว เอาแล้วว่ะ
หนูทดลองคนแรกใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> จะไปอวกาศแล้วท็อป <laughs> เออ อุ้ยเอาแล้วว่ะ มุมไหนได้มุมไหนเห็นหน้าเขาวะเดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งอะเห็นหน้าท็อปก็ ดูครับผม นี่เขาให้สัญญาณไป
30 วิป่ะ
หรอ ไหนอะ
ภายใน30 วิ
เมารถยังไม่เว้นเลย
อ๋อหมุนน่ะเหรอ What โอ้โหหมุนภายใน30 วิ เกลือ โอ้โห <laughs> คิดซะว่าเป็นภูพานครับซ้อมขึ้นภูพานนะ <laughs> ซ้อมขึ้นภูพานครับ
ไม่เอาออกมาอ้วกเลย
อ้วกจริง
มึน เลือดอะไรเข้ามองเลือด
โอ้โหโอ้โห อันนี้บอกเลยว่า บุรินยิ่งกว่าภูพานนะบุริน
หน้าตาเป็นไร
<laughs> ลงมาเซเนี่ย โอ้ยไอไม่ไหวครับอาจารย์ภูพานยังเอาผมลงครับอันนี้น่าจะตายอ่ะ
มันกระชากนิดเดียวแค่ตอนที่มันแบบเราหัว
เหรอ
ไม่มีอะไร
เรือไอ้ข้างล่าง เจ็ดผู้กล้า เอ็ด สัมภาษณ์ นี่
กระชากแค่ตอนที่เราแบบว่าหัว
เป็นยังไงดีครับ
ฮะ
เป็นยังไงดีครับอาการ
ตัวเบาครับวิชาตัวเบา
วิวอะ ก็ว่าทดสอบอาการขึ้นอาการดีดตัว เจแต่แบบว่ามันเหวี่ยงแรงจริงนะมันจะโอ้ไม่ได้เขาดูแล้วน่าจะปวดหัว
เอ็มจริงเขาเจ้าให้มันมีจุดโฟกัสอยู่
หรอ
ก็คือเขาให้เสียให้เขาแนมแบบไอ้น่ะห้ามกระพริบตาเลย30 วิอ่ะห้ามกระพริบตาใช่ ไม่ไอ้จุดเหลืองๆอ่ะ
เขาเห็นตัวแล้ว
แบบถ้าก่อน
เพื่อนหน้าเพื่อนเป็นไรเพื่อนเนี่ย ตอนแรกจะไลฟ์สดในไอจีละ
ใช่ไอ้อันเนี้ยมันแบบว่าตอนที่มันดิเขาห้ามกระพริบตาเลยนะ
อืม
เพราะแบบ
มองจุดสีเหลืองมันต้องโฟกัสอ่ะ
เพราะแบบนิ่งจัดเลย
น่าจะอ้วก
อ้วกจริงนะเมื่อกี้
ไม่อ้วกไม่อ้วก
เห็นเนี่ยอ้วกแน่
จริงอะจริงดิแม่งโคตรหนุกแต่ว่ามันต้องมองอ่ะมันต้องมองจุดสีเหลืองอ่ะ
แต่มันต้องลองเรียนนะน้ำหนักแบบไม่ได้ถึง100 โลไอเจบทเล่นอ่ะ
ว้าว บุรินไม่ได้อันเนี้ย บอกเลยไม่ได้มันภูพานนะ
เหมือนหมูไม่ที่บ้านมันหมูหมุนอะหมูหันอะ หมุนหมูอะ
เฮ้ยเอ็ม เอ้ย
พอคืนนันผิดโอกาสสอบผ่านแล้วสอบผ่านแล้ว
เออ
อะไรเนี่ย สอบผ่านแล้วครับ
<laughs> ไม่ต้องทำท่านี้นะเออไม่ต้องทำท่านี้นะเออ
เอายัง
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
สอบผ่านแล้วครับ
เย้
ด้วยความภาคภูมิใจครับ ทำได้แล้วครับวันนี้ ผมดีใจมากน้ำตาจะไหลครับ
มันมีชุดจริงนะเขาบอกว่ามันมีชุดจริงนะให้ใส่ชุดจริงนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
แน่ๆคล้ายๆตัวเนี้ยคล้ายๆตัวนี้แหละใช่
อันนี้คือชุดที่เขาสั่งตัดพิเศษนะครับ
ใช่ ร้อนนะ
โอ้ร้อนดิ
เนาะ
กี่ชั้นอ่ะ เออเดี๋ยวมันพอดีตัวผมเลยใช่ไหม
น่าจะใหญ่เกินอ่ะ
เข้ากัน ไม่ดิมันใหญ่พอมันอะไรยังไงของป้องกันรังสีไง
อ๋อเหรอ อ๋อรังสีสมรรถภาพทางเพศเหรอ
ใช่ไหม เนี่ย องค์ประกอบ
ใช่ รังสีกับสมรรถภาพ
เออเนี่ย
น้ำหนักไม่ได้ 88
เนี่ยทำดูไอ้ข้างนอกนี่ไอ้ตัวไอ้ถ้าเป็นข้างนอกอะแบบว่าคนนอกเห็นอะ ตัวดูต้นเวียงนะ โอ้
หน้าตัวตอนขึ้นอันเนี้ยนิ่งเลยมันเหมือนแบบวิญญาณหลุดอ่ะ
เหมือนวิญญาณหลุด
เข้าให้โฟกัสเลย
ไม่ลองมันเข้าไปโฟกัสจุดสีเหลือง ใช่มันก็เลยต้องนิ่งไง ถ้าขยับไปขยับมายังไงก็เมา
เมายังไงก็เมาดูแล้ว
ถ้าลองจริงๆเลย เอ็มจะเล่นนะเนี่ย
อะไรอะ
เนี่ยดึงๆอ่ะ
ชิงช้าสวรรค์เหรอ หรอ ตัวดูดิหนูเด็กโดนห่อดิ
มันไหวแล้วนะ
หนูเด็กโดนห่อดิ
เออกำลังฝึกไปบินอ่ะ เล่นด้วย
อ๋อมันแบบว่า
เดินเดินจัน
เออจำลองการในอะไรนะ
เดินเดินชนจันทร์
เออ
เดี๋ยวรอชม โฉบแน่นอน
เหรอ
โฉบจุดนี้แน่นอน
แน่เขาบอกอยู่ว่าให้65ขึ้นไป
ใช่เขา50 กว่า
อ่ะ
ไหวชิว เขาจะขึ้นด้วยอ่ะเราไปดูที่อื่นก่อนไหม
ตรงนั้น ใช่ตรงนั้นมีอะไรอ่ะตรงไหนนั่นอ่ะ
ชาปะ สเปซซีนีมา10:30อ่ะตอนนี้กี่โมงแล้วพี่
อยู่ต้นนะครับ
อ๋อเรามา
แน่ต้องรอเข้า
รอโฉบสเปซซีนีมาเนี่ย
อ๋อเข้าแล้ว
เฮ้ย พี่ชาร์จไปด้วยไหม
พัชชูพัชชู
อ๋อ เดี๋ยวไป เออ นั่งไหนอะครับ
อาจารย์โฉบไปแล้วอ่ะ
ใช่อาจารย์โชว์ไปแล้วอ่ะ
โฉบอ่ะ
นั่งไหนดีอ่ะเนี่ยนั่ง
บนดีวะ
บนเหรอมีเหรอ ไปครับบน ดูหนังเหรอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ไม่มันนั่งได้อยู่แล้ว
นั่งได้
เออนั่ง
เนี่ยเอ็มนั่ง อันนี้เครื่องฉายเลยดีกว่าแล้วนั่งข้างเครื่องฉายเลย
เหรอ เขาให้